ดิฉันนางสาวปฏิมาสาเมย์ค่ะดิฉันนางสาวาฏิมาสามเมย์ค่ะและดิฉันนางสาวกิมรคือมิค่ะคืนะนอนักศึกษาจากวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสหน่วยจัดองคกรโลกสาขาการาศึกษาประทงไวย์ปีหนึ่งค่ะวันนี้ค่ะวันนี้ค่ะเราจะพาทุกคนไปดูฟางตัวอย่างชุมชนบ้านไอปัจโจ ในตำบลภูเขาทองอำเภอสุขเริงจังหวัดนาทวว่าถ้าผู้คนพร้อมแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ ตัวอย่างในพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งพระองค์ได้พระราชทานที่ดิน128ไร่เพื่อให้ประชาชนได้ใช้เป็นที่ทำการเกษตรเพื่อการบริโภคในครัวเรือนและสร้างไรายได้ให้กับครอบครัวซึ่งโครงการนี้นำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนำมาปรับใช้ สัตว์แล้วก็ทางพืชน,นะคะสำหรับสัตว์นี้ะจะแบ่งออกเป็น2ชนิดด้วยกันก็คือไก่แล้วก็แพะนะคะสำหรับแพะส,ส่วนรายละเอียดต่างๆนะคะเรามาฟังจากเจาก้าหน้าที่แห่งนี้เลยค่ะคสำหรับผลผลิตทางการเกษตรนี้มีเป็นยังไงบ้างคะ,ะสำหรับผลผลิตทางการเกษตรนะครับจะเป็นการปลูกพืชระยะสั้น จะมีพวอข้าวโพดหวานข้าวโพดผักอ่อนกระเจี๊ยบเขียวแล้วก็มีพวอะระยะกลางมาหน่อยก็จะเป็นพวกเนี่ยเป็นพวกชะอมอะไรต่างๆแล้วก็มีระยะยาวก็จะเป็นพวกมะพร้าวน้ําหอมสุรียนฟาร์มป็นต้นครับแคน่นี้ส่วนเกษตรแล้วส่วนของปศุสัตว์ของฟาร์มตัวอย่างเราเนี่ยจะมีอยู่ตอนนี้จะมีอยู่2ชนิดหลักๆก็จะเป็นแพ แพะเนื้อกับไก่ไข่เพะเนื้อตรงนี้เราจะมีอยู่ตอนนี้มีอยู่18ตัวเอาไว้เป็นกรณีศึกษายังไม่ถึงขั้นว่าเป็นสร้างรายได้ให้กับฟาร์มส่วนไก่ไข่อ่ะตอนนี้เรามีเลี้ยงอยู่1นึ่งร้อย้กตัวจะให้ผลผลิตไข่ประมาณ150้ฟองต่อว,วันตรงไอ้ไข่ตรงนี้จะก็จะเป็นก็จะสร้างรายได้ให้กับฟาร์ม ให้ความพออยู่ได้ค่ะถ้าอย่างนั้นนะคะเราเราจะให้พี่เจ้าหน้าที่นี่พาไปดูผลผลิตทางการเกษตรและก็ปศุสัตว์กันเลยค่ะ It's you, yeah Boy, don't wanna show me now and forever No, you never be alone again All day, oh yeah, all day Please stay in my arms Boy, don't wanna show me if we're together It do matter if it rains All day, oh yeah, all day As long as you're in my arms <coughs> Ah... <coughs> ค่ะแล้ว่นี้ทสายพันสายสายสายพันอะไรบ้างคะอ่าที่นี่เราของเราเะหลีกยองเราจะเป็นพันซาเนนพันซาเนนแล้วก็มันจะมีผสมกับโบเองโกลามันซาอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าหลักๆคือเป็นพันซาเนนเป็นพันแทะเนี้ยนแล้ววิธีการดูแลรักษามันการดูแลของมันใช่ไหมครับคือเราเลี้ยง ยืนรงเราเรียกยืนรงเนะี่ยเราไม่ได้ปล่อยลงไปอยู่ข้างนอกคือแบบนี้มันจะช่วยป้องกันพวกโรคพยาธิแต่แต่ว่าเราก็ไม่ได้เราก็ต้องฉีดให้มันแบบนี้คือสามเดือนเราจะฉีดพยาธิให้มันทีหนึ่งแล้วก็พวกวัคซีนก็จะตกที่หกเดือนสองครั้งตัว 남을수없을것같 아. 매번 거짓 말로 흔 들어 난 나를 모든 게 다, 상 처로 남아 이미 어긋나 버린 너와나 하루 하루 쌓여 가고 있는 식어 버린 내 마. ไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือการล่อนทองครับชาวบ้านของอำเภอสุจินทร์ส่วนใหญ่มีอาชีพหลักคือการปีดยางแต่ในยามว่างนั้นเขาก็จะไปล่อนทองที่พื้นที่ต้นน้ำสายบุรีครับซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงวิถีชีวิตที่เรียบง่ายในชุมชนด้วยครับและเป็นวิถีชีวิตที่หาดูได้ยากในปัจจุบันครับ อย่างมีผลผลิตจากการเกษตรขายในราคาถูกอีกทั้งยังมีกิจกรรมการท่องเที่ยวต่างๆเช่นการพายเรือเคนูล่องทอมล่องแกงเที่ยวชมเหมืองและขับรถเอทีวีบริการให้กับนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะและส่งเสริมการท่องเที่ยวในอำเภอสุขีรินอีกด้วย เกี่ยวกับก,การเกษตรพืชปศุสัตว์อีกเรองค่ะเสนออาจารย์นวัตการอา์สอนชิดค่ะเราว่างกนมาเชิญสู่พิธีกันนะค,คะรับ